อีกดอกหนึ่งนะครับเนาะ นี่เป็นเห็ดดอกโงกเลยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ก็สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเนาะกับบ่าว Hin Channel นะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเก็บเห็ดในป่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ กำลังฝนตกใหม่ๆนะครับเนาะ ตามมาเลยครับ
โอ้พี่น้องเบิ่ง ดอกยังไงเนาะครับเนาะ เห็ดดอกโงกนะครับเนาะ นี่ดอกหนึ่งเนาะครับ ดอกยังไงเลย กำลังงามๆนะครับ เนาะ
นี่นะ
ตายเบีย อันนี้เห็ดระโงกขาวนะครับเนาะ ดอกยังไงเลยพี่น้องมึง
โอ้ เราต้องใส่ถุงเท้ามาเหมือนพี่เขาอะ
ถุงเท้าเหรอ
เออ มันจะได้
เห็ดระโงกครับ
บาดข้อจนไม่เหลือ
นี่นะครับเนาะ เห็ดเผิ่งน้ำดุ้งนะครับ ดอกกำลังงามๆเลยเบิ่ง ดอกโงกเนาะครับเนาะนี่ ดอกกำลังงามนะครับ เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง โอ้ดอกง่ายดีนะครับ เห็ดดอกโงก ขาวนะครับเนาะ ดอกบานแล้วนะครับ เบิ่งพี่น้อง ดอกยังไงเลยครับ นี่นะครับ ดอกโงกเหลืองนะครับ ดอกกำลังงามๆเลยนะครับ ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ ดูนะครับ
กับเก็บหน่อไม้น้อยอะ เห็ดเบื่อ โอ้ อ้อมมันด้วยเหรอ สองอันที่แกเห็น เราก็เดินหาเรื่อยๆ พี่แก้ม เราไปย่างเหรอ มันอยู่ใกล้ๆ ต้นไม้อะ เป็นนวลๆ เลย มันเลยมองง่ายมั้ง
นี่ไง เรายังไม่ได้เจอไง ถ้าเราเจอเดี๋ยวเราก็รู้เอง นี่นะครับเนาะ สิเป็นไข่ของเขานะครับ เห็ดระโงกขาวเนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ดอกกำลังงามๆ เนาะครับ ก็นี่คือผลงานนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ นี่นะครับ ก็ได้ตั้งแต่เห็ดระโงกนะครับเนาะ